อุ้ย ไทยสมายใหญ่มาก จริง นี่ อันนี้นีโอ นีโอทะยานพิเศษ มาแล้วพี่น้องประชาชน ใช่ นีโอจริง
331 โล
กำนิวเซอร์
แกว่ง แกว่ง แกว่ง
ไปแล้วนู่น คนเรียนแน่
ดีเซล
เครื่องเก่าของไทยสมายเลยน่ะ ไม่ไป โคตร โดยเฉพาะ 330 นู้นน่ะ ป้าลองคิดดู สาม
อันนี้จะขึ้นเยอะสุด
พ่อลองคิดดู 380 จะขนาดไหน พ่อลองคิดดู ป้าลองคิดดู 380 จะเป็นยังไง เตรียมเลย อุ้ยเหรอนะ เร็ว เร็ว แอดมินไทยเร็ว บาเย็น ฮะ ไปอีก ไปอีก
ไปอีกแน่ เกือบ 10 อะ
เรียบร้อย ขี้หมากระเด็นแน่นอน ลมแรงอะ มีแรงมาก อุ้ย อุ๊ย แรงจริง
ยัง ยัง
ขึ้นแล้ว โอ้โห โอ้ จะปวดแขนดิ เก็บล้อ พี่เบิ้ม อุ๊ย นั่งก่อน โอ้ย ปวดขา
ยกเกือบ
อ่ะ ล็อกชะลอก่อนแล้วค่อยสุด
เสียงดังเสียงดัง
วีนี่สู้จริงอันนี้สู้จริงอันนี้แรงจริง
อันนี้737นะ
เป็น100แม็กแน่นอน วิเลื่อนมือไม่ทันเลยอะ
นี่ไปที่ไหนนะคุณหญิงอะ
มีครับเฮ้ยตัวนี้เซี่ยงไฮ้ครับ
เชียงไฮ้เหรอ
เซี่ยงไฮ้ เชิดหัวโรเทค เรียบร้อย737ขับไม่เป็นอะ ขับเป็นแต่747อะ อีบิกับอีกิปะปุญญา